ช่วงวิถีชีวิต
พบกันในช่วงวิถีชีวิตนะครับสำหรับช่วงวิถีชีวิตสัปดาห์นี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมชีวิตของนางพยาบาลท่านหนึ่งนะครับ ที่เคยทำหน้าที่ช่วยเหลือคนไข้มาก่อน ชีวิตของเธอผกผันเปลี่ยนแปลงตนเองมาเป็นศิลปินเกี่ยวกับงานปั้น ชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไร มาติดตามพร้อมกันครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณเฉลียวและคุณวิชุรดา ซึ่งจะมาเล่าชีวิตให้เราฟัง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับจะรบกวนถามคุณแม่ที่หนึ่งว่าชีวิตของคุณแม่เห็นบอกว่าเคยเป็นนางพยาบาลมาก่อน ไปไปมามาผกผันยังไงถึงมาเป็นนักปั้น มืออาชีพไปได้ครับ
ก็คงเมื่อก่อนมีใจรักเรื่องศิลปะ ตั้งแต่เด็กนะคะ
ครับ
แล้วก็ พอได้ทำงานพยาบาลแล้วก็ ทำงานสักพักแล้วก็ออกมาดูแลครอบครัวดูแลลูกนะ แล้วก็ข้างหลังก็ได้ย้ายตามสามีมาอยู่ทางเหนือ โดยที่ไม่มีโอกาสทำงานศิลปะ
ครับ หมายความคุณแม่ไม่ใช่เป็นคนเหนือเลย
ไม่ใช่คนเหนือ <laughs> คนจังหวัดชัยนาทค่ะ
ครับ ครับแล้วยังไงถึงมาเริ่มต้นทำเกี่ยวกับงานศิลปะ
พอ มาย้ายมาอยู่แพร่เกือบ10 ปีนะคะแล้วก็ย้ายมา อยู่ทางเชียงใหม่นี่10 กว่าปีนะ10 กว่าปีค่ะค่ะ ก็พอลูกโต นะฮะ ก็ หมดภาระ ลูกจบปริญญา ตรีปริญญาโททุกคนแล้ว
ครับ
แม่ก็หมดภาระ ก็มีโอกาส ได้
ที่จะอยาก
ทำงานศิลปะที่ตัวเองรัก
ครับ ทำไมถึงมาคิดทำงานศิลปะประเภทดินเผาหรือว่างานปั้น
ก็คือเรามีพื้นฐานตั้งแต่เด็กมาแล้วเราชอบงานศิลปะ
ครับ
ชอบวาดชอบปั้นอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไม่มีโอกาสก็มีโอกาสก็จับเลยจับดินมาปั้นเลยโดยมีศิลปินคนเอาดินมาให้
อืม
นะแล้วก็เราก็ปั้นมาเรื่อย
ครับ แล้วคุณลูกล่ะครับได้มีส่วนร่วมยังไงบ้างกับการมาปั้นดินเห็นว่าตั้งชื่อร้านว่าชื่อบ้านหรือว่าร้านจะที่นี่จะเรียกว่าอะไรดี
บ้าน
แม่ปั้นดินพ่อทำสวนค่ะ
ครับ
จริงๆแล้ว สามีเป็นคนตั้งให้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าตอนแรกจะมีแค่ว่าแม่ปั้นดิน
อืม
ก็เลยคิดว่าน่าจะคู่กันน่าจะมีพ่อและพ่อจะทำอะไรก็เลยมองเลยรอบบ้านว่าพ่อทำสวนละกันเพราะว่า
ครับ ครับ
เป็นกิจวัตรที่เห็นประจำเลยว่าคุณพ่อนี่จะต้องอยู่ในสวนตลอด
ครับ
ค่ะพอดีคุณแม่ปั้นดินก็เอางานของคุณแม่เนี่ย หลังจากเผาแล้วก็เอามาประดับสวน
ครับ
ก็เลยเกิดเป็นชื่อ แม่ปั้นดินพ่อทำสวนขึ้นมา
อืม
ค่ะ
แล้วคุณลูกได้ไปมีส่วนร่วมยังไงบ้าง
ส่วนร่วมก็พอดีว่าเรียนมาทาง สายศิลปะอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ปั้นโดยตรงแต่ว่าพื้นฐานเนี่ยมีพื้นฐานด้านศิลปะก็เลย
ครับ
ช่วยคุณแม่ในเรื่องของการออกแบบรูป แบบแล้วก็ฝึกสอน พวกพี่ๆหรือว่า กลุ่มแม่บ้านที่ว่างงานแถวละแวกหมู่บ้านเราเนี่ยนะคะ แล้วก็ คอยแนะนำสอนเขาแล้วก็ช่วยทุกอย่างตกแต่ง
ครับ
ต้อนรับแขก
ครับถามคุณแม่นิดหนึ่งถามว่าที่นี่อยู่ที่ไหน
อำเภอแม่ริมค่ะ
แม่ริมเวลาจะมาที่นี่มายังไงครับ
ค่ะ ก็มาได้หลาย หลายทางค่ะมาทางแม่โจ้ก็ได้ค่ะ มาทางข่วงสิงห์ก็ได้ค่ะ
ครับ
แม่โจ้พร้าวนี่นะคะ
ครับ
มาทางข่วงสิงห์ก็ได้แล้วก็มีทางเลี้ยวเข้ามาข้างกินวอลเล่นะคะ
สามแยกก่อนถึง
ค่ะก่อนถึงอำเภอค่ะ
อำเภอแม่ริม
ค่ะ
เลี้ยวขวาเข้ามา
ค่ะ
อยู่ซ้ายมือ
ค่ะ
จะเล่าให้คุณแม่เล่าบรรยากาศภายในบ้านนี้ว่าบรรยากาศภายในบ้านนี่มีอะไรบ้าง
อืม ก็บรรยากาศก็คงจะร่มรื่นด้วยพันไม้ต่างๆที่คุณพ่อ เป็นคนปลูกนะฮะเป็นคนจัด
ครับ
นะฮะแล้วก็จะมี ประติมากรรมดินเผาหมายถึง งานที่คุณแม่ทำเอามาจัดตกแต่งให้ลงตัว
ครับ
นะบรรยากาศก็จะร่มรื่นนะและเป็นธรรมชาติแล้วก็นั้นก็มีพวกปัญญาภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่คุณแม่สะสมมา เป็นของใช้ ไม้สอยต่างๆของคน ชาวบ้านมาเก่านะ
ครับเห็นว่าแต่ละห้องแต่ละห้องได้แบ่งคอนเซ็ปต์ที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
แต่ละห้องนี่มีอะไรบ้างครับ
ก็คง แต่ละห้องก็คงจะมีส่วนหนึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน แล้วก็หลังใหญ่ก็จะเป็น เกี่ยวกับ สิ่งที่แม่สะสมคือพวกเครื่องเงินก็มี พวกสแตมป์ก็มีฮะแล้วภาพเก่าภาพโบราณผ้าเก่า ผ้าโบราณ
ครับ
ค่ะแล้วจะมีแยกออกสองหลังเป็นซึ่งเป็นหลองข้าวนะฮะ อีกสองหลังนี่ก็จะเป็นแบ่งให้เป็นที่พักนะฮะ
ครับ
ที่พักให้ชาวบ้าน
เห็นว่านอกจากงานปั้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งหมู่บ้านด้วย
ค่ะ
มันเป็นยังไงครับ
ก็โดยการที่ว่าเราก็ ใหม่ๆเราก็ปั้นอยู่คนเดียวในบ้านเนี่ยฮะก็มีความคิดว่าพอมีคนมาสั่ง มาสั่งงานนะฮะให้ทำ หลายๆมากๆขึ้นก็ทำไม่ทันฮะก็เลยมีความคิดว่าเราน่าจะดึงชาวบ้านเข้ามาที่ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเราเนี่ยฮะเข้ามาช่วย
ครับ
ฮะ
คุณนันครับเห็นว่าตอนหลังจะปรับในเรื่องของมีอาหารด้วย
ค่ะ ก็ปกติเป็นคนชอบทำอาหาร
อืม
นะคะมีแขกก็จะช่วยกันคุณแม่ทำอาหาร ก็ ตอนนี้ก็ที่ เราอยากจะให้ชิมนะคะ
ครับ
ชื่อว่าคำหลวง
อืมมันคืออะไรครับ
นะคะ คำหลวงเนี่ยจะเป็นอาหารสุขภาพก็คือจะใช้ผักนะคะห่อด้วย จะมีเครื่องตัวเนื้อที่ทำจากโปรตีนเกษตรนะคะแล้วก็มีตัวน้ำจิ้มราดแล้วก็
ครับ
ตอนนี้พอใส่นู่นใส่นี่แล้วเลยเรียกคำโตก็เลยเป็นชื่อเรียกเป็นที่มาของชื่อว่าคำหลวง
ก็ คำหลวงเดี๋ยวเราต้องไปทานกัน
ค่ะ
นะครับถามคุณแม่อีกครั้งหนึ่งว่าผมเห็น เขาเรียกว่าศิลปะดินปั้นคุณแม่ ศิลปะคุณแม่จะไม่เหมือนชาวบ้านบางคนอาจจะบอกอารมณ์เกี่ยวกับความเครียดเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ อืม อ่าฮะ
เห็นรู้สึกเห็นหมูก็สะดือจุด
<laughs>
<laughs> เห็นควายก็ยิ้ม
อ่าอ่ายิ้ม
คิดยังไงถึงไปปั้นลักษณะควายยิ้มหมูสะดือจุดอะไรประมาณนั้น
อ่า คือโดยรวมแล้วนะฮะคน สมัยนี้ก็จะมีอารมณ์ค่อนข้างเครียดกันเป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะฮะก็เราก็มีคิดกันว่าเราจะทำยังไงให้คนที่มาเห็นงานของแม่แล้ว
ครับ
จะเกิดอารมณ์ขันหรือนะฮะ
สบายใจขึ้น
คลายเครียดสบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ก็เลยให้ อาจารย์ก็ออกแบบมาในหลายรูปแบบว่าพอเห็นแล้วก็ มีความไม่มีความเครียดฮะแล้วสบายใจ
ครับ สำหรับท่านผู้ชมที่จะเดินทางมาเที่ยวที่นี่นะครับไม่ทราบว่า จะเดินทางมาจะโทรศัพท์ได้ที่ไหนหรือว่าจะติดต่อยังไงกว่าจะเดินทางมาเที่ยวหรือว่าอยากจะได้
ค่ะ
คิดก็อยากคิดเหมือนกันอยากจะเป็นตัวปั้นสักตัวหนึ่งให้คุณแม่มาทำเนี่ยทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะมีรูปแบบมาแม่สามารถทำได้หมดค่ะ
ครับ จะมาได้จะโทรศัพท์มาที่ได้ที่ไหนครับ
ค่ะ ก็โทรมาที่บ้านเลยค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ก็
มีไหม
ถ้าเบอร์ที่บ้านนะคะมีอยู่2เบอร์ก็คือ
ครับ
298 897 แล้วก็เบอร์ 1290087 ค่ะ ถ้าติดต่อทางมือถือก็ 015950663 ค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาเล่าชีวิตให้เราฟังเดี๋ยวจะคงจะพาเราไปดูอีกทีว่าแต่ละเรื่องมีอะไรบ้างขอบคุณครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือชีวิตของ คนกลุ่มหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตของตัวเองนะครับทุกคนส่วนใหญ่ จุดยืนของตัวเองก็คือต้องการความสุข นี่คือความสุขส่วนหนึ่งที่เรานำมามอบให้ท่านในวันนี้นี่คือช่วงวิถีชีวิตครับ